อุ่นอยู่ เอ้าลืมเอาน้ำใส่เครื่องทำน้ำแข็ง เปิดอยู่ มาไลฟ์สดเฉยเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป คือเครื่องทำน้ำแข็งน้ำหมดไง แล้วฉันก็ลืม ลืมที่จะ <laughs> เอาน้ำไปใส่ ฉันเปิดฝาเตรียมไว้อยู่ฉันลืม โอ้ยปวดเอวเว้ย เส้นพลิกเส้นเอ็นพลิก เส้นเอ็นพลิกค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบแล้วเนาะ อันนี้อุ่นขนมจีน วันนั้นกินเหลือ แต่ก็ยังไม่ได้มันเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย เดี๋ยวไปเอาข้าว ลงมาอุ่นกินดีกว่า เพราะว่า กินข้าวกับแกงเขียวหวาน ลูกชิ้นปลากายอยากกินแกงร้อนๆมันหนาวเนาะ อากาศมันหนาวก็อยากกินร้อนๆแซ่บๆ เมื่อคืนนี้ว่าจะลงมาไลฟ์สด แล้วมาอุ่นกินแล้วแม่ก็เผลอหลับไปเลย หลับไปตั้งแต่ สองทุ่มบ้าง ตกใจตื่นก็คือ ตีสี่ครึ่ง ลงมาเยี่ยว แล้วก็ เล่น มือถือ ไถพืดๆดูนู่นดูนี่เพื่อจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง อันนี้จะเป็นข้าวที่ สั่งมาเมื่อ สั่งพี่แขกไงเมื่อวันศุกร์ที่แล้วไง อาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ไม่เสียหรอกแช่ตู้เย็น ไม่เสียไม่หยิบว่าเรารีบเอามาแช่ตู้เย็นเลยไง เมื่อกี้แกงมันยังไม่เดือด เพราะว่า มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นมายก เพราะมันเป็นกะทิถ้ามันไม่เดือดอ่ะ มันกินแล้วมันอันตรายไง แล้วมันค้างมาตั้งแต่ อาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะ สั่งพี่แขกมากินตั้งแต่วันศุกร์ นี่วันศุกร์แล้ววันพฤหัสวันพฤหัสวันพฤหัสแปดวันแล้ว พี่แขกเขาให้มาเยอะ เขาให้มาเยอะเออมีไข่ดาวนี่หว่ากูยังไม่ได้กินเลย ไข่ดาวอยู่ในตู้เย็นตั้งสิบฟองยังไม่ได้กินเลย ลืมแล้วดูสิเนี่ย ไข่ดาวไงอยู่ในตู้เย็นตั้งสิบฟอง ลืม สั่งมาแล้วลืมไงคุณผู้ชม อันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำ เราก็ ก่อนจะกรองน้ำเนาะ เราก็ต้องล้างขวดก่อนค่ะ เพราะว่าขวดเนี่ย มันจะมี เชื้อโรค เชื้อรา จะจะเล่าให้ฟัง อีพวกพม่าเดี๋ยวนี้มันเอาใหญ่ ที่เพชรบูรณ์มันก็รวมตัวกันพันกว่าคนประท้วง ล่าสุด ระนองก็รวมตัวพันกว่าคนประท้วง ล่าสุดสมุทรสาครก็รวมตัวพันกว่าคนประท้วงทีนี้ทหารรวมกับตำรวจเลย ไปไปสลายการชุมนุมเลย จับสี่คนที่เป็นแกนนำไปติดคุกเลย แล้วก็ไอ้พวกนั้นก็ถูกกระทืบเลยมันเลยกลัวมันเลยแบบรีบสลายการชุมนุมเลย พม่า ซ่าไง ลืมซ่าลืมแบบชุมนุมประท้วง เรียกเราเรียกนี้เป็นคนขอเข้ามาอยู่บ้านเรา มาทำมาหากินในบ้านเรา เรียกร้องไง ว่าค่าต่อพาสปอร์ตแพง จะให้ลดราคา เขาลดให้มัน จากหมื่นเก้า เหลือหกพันมันยังไม่พอใจอ่ะเหลือหกพันห้า ยังไม่พอใจออกมาชุมนุมประท้วงอีกก็เลย ต้องสลายการชุมนุมสมน้ำหน้า อยากให้รัฐบาล ปราบปรามพวกมันเพราะว่าเมื่อวานนี้ฉันไปกองปราบนะ ไปสับปักคำเนาะ แล้วก็กลับมาเดินผ่านไอ้ตรงห้างที่ฉันอยู่ขึ้นบันไดเลื่อนมาหัวมุมนะขายกระเป๋า ไอ้พม่าผู้ชายมันด่าฉันอีดอก แต่ว่าฉันทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นไม่ได้ยิน คือแบบไม่มองหน้าพวกมันน่ะเพราะว่าที่ห้างฉันอยู่เนี่ย กับประตูน้ำพวกมันอยู่กันตั้งสามหมื่นคนน่ะ มันกลายเป็นแบบอันธพาลน่ะ มาลุมด่าคนไทยแบบนี้นะเดินผ่านมันด่าอีดอกเลยนะ แล้วเหี้ยมากนะ มันเอารถเข็นจอดตรงเลยหน้าบ้านฉันไปนิดนึงนะแล้วมันมาเอารถเข็นนะแล้วมันมองฉันแบบจะกินเลือดกินเนื้อเลยนะไอ้พม่าเนี่ย หน้าอย่างกระโจนเลยเดี๋ยวนี้แบบพวกนี้เหี้ยมาก ถ้ารัฐบาลน่ะยังไม่จับกุมดำเนินคดีผบ.ตายผบ.ตรเนาะแล้วก็สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ผู้บัญชาการทหารฝ่ายความมั่นคงเนาะ รัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยกลาโหม ต้องสนที่กำลังกับตำรวจเลยแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอนุทิน คุณต้องปราบปรามพวกนี้เนรเทศพวกมันออกไปให้หมดมันเป็นภัยต่อบ้านเมืองมันเป็นภัยต่อความมั่นคง ต้องเนรเทศพวกมันออกไปให้หมดขนาดหลายๆประเทศเดี๋ยวนี้เขาไม่ยอมอ่ะอเมริกาเขาก็ไม่ยอมแคนาดาเขาไม่ยอมเพราะว่าพวกนี้มันไปแย่งประชาชนเขาทำมาหากิน แล้วก็ไปทำผิดเรื่องผิดกฎหมายก่ออาชญากรรม เนาะ อ่าภูมิธรรมก็ต้องร่วมทหารทั้งหมดต้องร่วมกันน่ะ ร่วมกันในประเทศพวกนี้ออกไปจากประเทศให้หมดก่อนที่มันจะยึดประเทศไทยก่อนที่คนไทยจะไม่มีที่ทำหากินแล้วตอนนี้ที่สำคัญที่สุดคือมันจะมาทำให้ระบบสาธารณสุขล่ม อ่ะมันก็มารักษาในโรงพยาบาลอ่ะ ที่อุ้มผางจังหวัดตากอ่ะพวกมันอ่ะเข้ามา เข้ามาทีอ่ะ จากพม่าเข้ามารักษาฟรีมาคลอดลูกอ่ะ จนงบประมาณแต่ละโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นจุฬา เอ่อโรงพยาบาลใหญ่ๆในกรุงเทพพวกมันมารักษาปลอมบัตรปลอมอะไรอ่ะ สมศักดิ์เทพสุทินทำอะไรอยู่รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคุณต้องมีมาตรการแล้ว สั่งโรงพยาบาลเลยถ้าเป็นพวกต่างด้าวเข้าไม่ให้มันรักษาไล่มันออกไปต้องมีตำรวจทหารไปคุมด้วยแล้วจับตัวไปเลย ไปดักจับที่โรงพยาบาลเลย เนาะ ทำเป็นแม่พระไม่ได้คนไทยยังไม่ได้รับการรักษาเลยอ่ะ ว่าไง เออ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อ่า ว่าไงอุ้งอิงอุ้งอิงจะอยู่เฉยไม่ได้นะอุ้งอิงจะอยู่เหนือ ทุกอย่างไม่ได้นะว่าไงทักษิณชินวัตร ผู้บริหารตัวจริง คุณจะมาแบบทำเป็นแบบให้พวกนี้เข้ามาแย่งคนไทยทำมาหากินเนี่ยแล้วตอนนี้โรงงานปิดกันเต็มไปหมด แม่ค้าเจ๊งไปหมด เมื่อคืนนี้ดู ติ๊กต็อก อ่ะมีผู้หญิงมีหลายคนเลยที่ไปขายอยู่ในบูธจัดงานของของค่ายไหนก็ไม่รู้อ่ะเสียค่าที่เขาบอกว่าเจ็ดหมื่นนะ เจ็ดหมื่นค่าใช้จ่ายต่างๆอีก ขายไม่ได้เลยขายได้วันละสองพัน ร้องไห้กันระงมในในไม่รู้เขาก็ไม่ได้ลงด้วยนะแบบว่ามันมีคนจัดงานไง แล้วก็ไปเก็บค่าที่เขาแพงๆอันนี้ก็น่าเห็นใจเนาะ ก็อยากจะให้ไอ้คนที่จัดงานเนี่ยคืนค่าที่ให้แม่ค้าเขานะ ในงานกาชาดสวนลุมนี่แหละเห็นแล้วสงสารก็บอกว่าอุตส่าห์ จะไปค้าขายเพื่อจะได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัวเนาะกลับไปเจ๊ง รวมค่าใช้จ่ายอะไรหมดไปแสนหนึ่งแต่วันหนึ่งอ่ะขายได้สองพันอย่างเงี้ย เห็นโพสต์กันเต็มเลยก็อยากให้คนจัดงานใน ในงานกาชาดเนาะเพราะว่าที่งานกาชาดส่วนมากคนจัดงานอ่ะก็รวยๆทั้งนั้นน่ะเป็นหน่วยงานองค์กรต่างๆที่มาจัดใช่ไหม ถ้าผู้ค้าเขาอ่ะ เขาขาดทุนนะแล้วเขาขายของไม่ได้อ่ะก็คืนค่าเช่าให้เขาเถอะ แทนที่จะได้บุญจัดงานว่า ไปช่วยสภากาชาดไทยใช่ไหม มันก็จะไม่ได้บุญไง มันก็จะไม่ได้บุญไงเพราะว่าผู้ค้าพวกเนี้ยมันน่าสงสารไง มันไปขายเนี่ยมันเหนื่อยนะแต่มันขายไม่ได้ไง มันขายไม่ได้ไม่มีคนเดินเข้าไปในในบูธที่พวกนี้ไปตั้งอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าบูธไหนนะเพราะเราก็ไม่ได้เดินทั่ว มันไม่ไหวมันเหนื่อยไง แม่ไปจบที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแม่ก็กลับเลยแล้วก็หมดเงินแล้วด้วยหมดไปตั้งหมื่นนึงแล้วก็ก็หยุดเลย เนี่ยก็สงสารเนาะ ก็เรียกร้องให้กับ คนที่จัดงานกาชาดอ่ะที่ว่าเป็นบูธที่เอาแม่ค้าเข้าไปขาย แล้วเขาขายไม่ได้อ่ะคืนค่าเช่าให้เขาเถอะ คืนค่าเช่าให้เขาน่าสงสารมาก คือน่าสงสารมากอ่ะไม่รู้ไปขายอยู่ในบูธไหนอ่ะ นะป้าดูอยู่อ่ะ มันเป็นไวรัลใน ติ๊กต็อก เมื่อคืนแม่แม่ดูอยู่ดูแลสงสารมากบอกว่า ไปทำของอ่ะอาหารน่ะไปขายในงานนี้แหละ แล้วก็เก็บค่าเช่าต้องเจ็ดหมื่น เสร็จแล้วปรากฏว่าขายได้วันละสองพันน่ะ ก็คิดดูแต่สิบเอ็ดวันสิบสองวันน่ะเจ็ดหมื่นบาทอ่ะ วันละกี่พันน่ะ สิบสองเจ็ดแปดสิบสี่สิบสองหกเจ็ดสิบสองวันหนึ่งเกือบหกพันบาท ค่าเช่าวันหนึ่งอ่ะเกือบหกพันบาทแต่ขายได้สองพันบาท มันจะอยู่ได้ยังไงแล้วของเน่าหมดด้วย เพราะมันเป็นอาหารเนาะขายไม่ได้มันจะเน่ามันไม่สดมันก็ไม่อร่อย คือน่าสงสารมากอ่ะ มา สั่งไข่ดาวมาสิบฟองแล้วก็ลืมกิน ก็เลยไปอุ่นหม้ออบลมร้อนรู้สึกว่านั้นจะเป็นก้อนหินเลย แต่บางอันก็ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะ เนี่ย อันนี้ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย นี่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ แล้วก็แกงเขียวหวานกินเหลือแล้วมันข้นไปก็เลยมาผสมน้ำร้อนทีหลัง นี่ นี่ค่ะเขียวหวาน ก็ไม่ไม่เหลืออะไรละ เหลือแต่น้ำ แต่ถ้าไม่มีข้าวกินไม่มีอะไรกินนะน้ำมันนี้มันก็อร่อยนะเนี่ย เออมันราดข้าวร้อนๆนะอุ่นร้อนๆแล้วราดข้าวกินอร่อยมาก ถ้ามันไม่มีอะไรกินนะมันก็ยังเป็นอาหารสุดยอดเลย เพราะมันอร่อยไง เนี่ยมันอร่อย อันเนี้ยไข่กรอบ ราดแกงเขียวหวานลงไป คุณผู้ชมราดแกงเขียวหวานบนบนไก่กรอบเนี่ย อันนี้เป็นไม่ใช่หน่อไม้นะนี่เป็นไอ้นั่น ยอดมะพร้าวอ่อน ก็ดำรงชีวิตไปได้หนึ่งวัน เป็นไข่ดาวทอด กับเขียวหวานไก่ ที่หอที่กินแล้วเราซื้อมาไงแปดวันแล้ว นี่ไง พุทธจักรพันธ์ สั่งมาสิบฟองใช่ไหมกับพี่แขกร้านขวัญข้าวไง แล้วก็ลืมกิน เมื่อกี้นึกขึ้นได้แบบอ้าวอยู่ในตู้เย็นกูลืมกิน ลืมกินเนี่ย ก็เลยเอามาใส่หม้ออบลมร้อนกิน ข้างล่างมันยังเป็นน้ำแข็งข้างบนน่ะ โอเคข้างล่างเป็นน้ำแข็ง เราต้องไปกัดนะ มีสองที่จะพาไป แม่ฮ่องสอน ตรงว้าแดงที่มันรบตอนนี้มันรบกันอยู่นะ ฝั่งตรงข้ามแล้ว แต่เป็นรบกับไทยใหญ่ เจ้าขุนศึกกับพวกว้าแดง ปาระเบิดกันคมคามคมคามเลย แล้วก็ อีกที่หนึ่งคืออะไรป่ะ เขาลำกระโดงที่มันมีปัญหาอยู่ ที่ของการรถไฟไง รอห้าเนี่ยเป็นคน พระราชทานให้กับการรถไฟที่ดินของรอห้า แต่เราศาลตัดสินแล้ว ให้คืนแต่มันไม่ยอมคืน แล้วก็คุณสนธิกับ เอ็น จี โอ ออกมาเคลื่อนไหว อุ๊งอิ๊งก็เลยสั่ง อนุทินให้คืน บอกไม่คืนจะปลดออกจากรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย จะพาไปเที่ยวไปดูเขากระโดง ดีไหมคุณจักรพันธ์ ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ว่าอันนี้เป็นน้ำแข็งอยู่ ไข่มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ต้องไปอบหม้ออบลมร้อนอีกทีหนึ่งเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งเห็นไหม เนี่ยคุณผู้ชมต้องไปอบอีก อบอีกรอบหนึ่ง ตู้เย็นยังมีหมูแดงที่แม่ซื้อมากล่องละร้อยนะสองกล่องกินไปแล้วกล่องหนึ่งเหลืออีกกล่อง หมูแดงเปล่าๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูตากล้องว่าแขนมันน่ะ ที่หักหายเจ็บหรือยัง เพราะว่าไม่งั้นน่ะ มันกินยาแล้วมันง่วงไงมันจะหลับ ช่วงนี้หน้าหนาวง่วงนอนนะเป็นเหมือนแม่ไหม จะนอนเก่งขึ้น นั่งก็หลับนั่งก็หลับมาอากาศมันเย็นสบาย แม่จะนอนเก่งขึ้น กลางคืนนี้แม่ลงมาไลฟ์ไม่ไหวเลย นอนหลับ สั่งลูกโป่งไปห้าร้อยบาทสามแบบ ลูกโป่งฟอยล์ไงแล้วก็มาเป่า แล้วก็ตกแต่งร้านปีใหม่ ซื้อ เป่าลมยางแบบ แบบเมนวลแบบใช้เท้าเหยียบไม่รู้จะเป่าพวกลูกโป่งฟอยล์พวกนี้ได้หรือเปล่า แล้วก็เอามาประดับเสื้อผ้ามีชุดเกี่ยวแบบนี้ใช่ไหม เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อชุดเพราะมันมันมีคนขายอะแต่เราใส่ไม่ได้เราอ้วนไง เราอ้วน พรปวีสวัสดีค่ะ จติพรสวัสดีค่ะลูกหลัก อืม อยากกินแกงอ่ะเนี่ย เหลือตั้งเยอะแต่ว่ามันไม่มีลูกชิ้นไงมีแต่น้ำ อันนี้มันเป็นน้ำแข็งอันนี้แถวกล้วยไงจตุพรเนี่ย ที่หนูเตือนแม่บอกแม่อย่าลืมกินนะน่ะ ทำไว้ห้าถุงอยู่ในตู้เย็นกินไปแล้วถุงหนึ่งเมื่อวาน เนี่ย มันมีแต่น้ำไงเห็นไหม เนี่ยมันมีแต่น้ำหาลูกชิ้นไม่เจอแล้ว เขาคงต้องเททิ้งแล้วล่ะอันเนี้ยคงไม่เก็บนะ เนาะ แต่ถ้าเราไม่มีอะไรกินนะ มันก็มีประโยชน์นะ อันเนี้ยต้มให้มันร้อนๆแล้วก็ใส่บะหมี่ สำเร็จรูปลงไปนะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแกง เนี่ย ก็อร่อยมากเลยนะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเททิ้งหรือว่าจะไปแช่ต่อ เวลาที่เราไม่มีอะไรกินอ่ะมันอร่อยมากเลยรู้หรือเปล่าคุณผู้ชม เดี๋ยวจะมาชงวันนี้กินเพราะว่าขี้ไม่ออก ท้องผูก